บวชพรรษา2พรรษา3มาสร้างโบสถ์
ด้วยต้นทุนเงิน 162,000 บาท
2,000 บาทแล้วก็สร้างตั้งแต่ปี 39 นะครับไล่มาจนมาเสร็จเนี่ยเสร็จนานแล้วนะครับแต่ว่าจะฉลองโบสถ์ก็คือพ.ศ. 2544 มีการจะ ปิดทองฝังลูกนิมิตท่านก็จะออกวัตถุมงคล
ครับ
รุ่นนั้นก็คือรุ่นฉลองอุโบสถนะครับ ก็มีหนึ่งในนั้นก็มีลูกอมหนุมานมีเหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลเป็นเม็ดยามีสมเด็จมีวัตถุมงคลหลากหลายเลยครับเพื่อเป็นที่ระลึกในงานปิดทองฝังลูกนิมิตก็สร้างมาเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลเนี่ย ท่านพิถีพิถันในพิธีการในการทำพิธี การสร้างวัตถุมงคลตลอดท่านสอนว่าการสร้างวัตถุมงคลมี3อย่างด้วยกัน อันดับแรก พุทธศิลป์อันดับที่2พุทธคุณ อันดับที่3สำคัญที่สุด ก็คือวัตถุประสงค์